สวัสดีครับท่านผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าทุกท่านครับท่านเคยไหมครับรู้สึกอ่อนเพลียกำลังขาเริ่มถดถอยลงเดินเหินก็ไม่คล่องเหมือนเคยเคยคิดว่านี่คงเป็นเรื่องธรรมดาของคนแก่ แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าผมบอกคุณว่า สิ่งที่เราเคยเชื่อ อาจกำลังทำร้ายเราอยู่เงียบๆคุณเคยรับประทานอาหารมื้ออร่อยและไม่รู้ตัวว่ามันกำลังทำลายสมองทำลายหัวใจหรือเร่งความชรา มีงานวิจัยชี้ว่าการกินปลาบางชนิดเพียงสัปดาห์ละ 2 ครั้งอาจเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดสมองและสมองเสื่อมได้ถึง 70-80% นี่คือฝันร้ายที่ไม่มีใครพูดถึง ในฐานะที่คุณหมอประเสริฐผู้มีประสบการณ์กว่า 40 ปีผมได้เห็นความจริงอันน่าตกใจว่าพฤติกรรมการกินประจำวันอาจเป็นอันตรายที่สุดมีอันตรายที่ซ่อนเร้น 5 อย่างที่เรามักมองข้ามในวิดีโอนี้ ผมจะมอบความรู้ให้คุณป้องกันตัวเอง และคนที่คุณรักได้ และอันตรายข้อที่ 5 อาจช่วยชีวิตใครคนหนึ่งอาจเป็นชีวิตของคุณเอง หากปัญหาที่ผมอธิบายฟังดูคุ้นเคยโปรดแสดงความคิดเห็นด้วยคำว่าใช่สั้นๆคำเดียวครับ มาค้นพบความลับกันเลยครับบทที่ 1 มันเทศ แหล่งพลังงานชั้นยอดเพื่อสุขภาพขาที่ดี หลายท่านอาจคิดว่าการจะให้ขาแข็งแรงมีกำลังต้องทานแต่โปรตีนมากๆหรืออาหารเสริมราคาแพงๆใช่ไหมครับ แต่ผมจะพาไปรู้จักกับราชาแห่งพืชถั่วที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถฟื้นฟูขาได้อย่างน่าทึ่ง แม้ในวัย 90 ปีมันเทศมีสารอาหารสำคัญอย่างเบต้าแคโรทีนที่ช่วยปกป้องโรงงานพลังงานในเซลล์กล้ามเนื้อของเราไม่ให้เสื่อมสภาพเร็วเปรียบเสมือนเกราะป้องกันชั้นดีแถมยังมีโพแทสเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้นและยังช่วยป้องกันอาการเป็นตะคริวตอนกลางคืนได้อีกด้วยครับเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะผลิตสารบางอย่างน้อยลงทำให้กล้ามเนื้อดูอ่อนแอแต่เบต้าแคโรทีนที่พบในมันเทศนี่แหละครับคือตัวช่วยสำคัญที่จะช่วยชะลอการเสื่อมของกล้ามเนื้อเหล่านี้ได้ ท่านเคยรู้สึกไหมครับว่า ขาไม่มีแรงเวลาเดินไกลๆหรือเหนื่อยง่ายกว่าปกติ เนี่ยเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อของท่านกำลังต้องการการบำรุงอย่างเร่งด่วนครับ งานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ยังได้ค้นพบว่า สารอาหารบางชนิดในมันเทศสามารถช่วยเพิ่มความทนทานของกล้ามเนื้อได้มากถึง 23% เลยทีเดียวผมเคยมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณลุงสมชายอายุ 85 ปีแกเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อก่อนนี้แกเดินขึ้นบันไดบ้านแทบไม่ไหวเลยครับรู้สึกเหนื่อยและเจ็บเข่ามากแต่หลังจากที่แกเริ่มทานมันเทศนึ่งสัปดาห์ละประมาณ 4 ครั้ง และทานคู่กับน้ำมันมะกอกนิดหน่อยตามที่ผมแนะนำแกบอกว่ารู้สึกได้เลยว่าขาแข็งแรงขึ้นมากจนตอนนี้แกสามารถเดินไปตลาดซื้อของเองได้อย่างสบายง่ายแล้วครับเคล็ดลับง่ายๆคือให้ทานมันเทศทั้งเปลือกตอนนึ่งนะครับเพราะเปลือกมีประโยชน์มากจริงๆแล้วการทานคู่กับน้ำมันมะกอกเล็กน้อยตอนท้องว่างจะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสาร อาหารได้ดีที่สุดครับลองหาซื้อมาทานดูนะครับสัปดาห์ละ4ครั้งหรือจะลองทานแทนขนมหวานไปเลยก็ได้ครับ มันเทศไม่ใช่ยาแต่เป็นอาหารมหัศจรรย์จากธรรมชาติที่ช่วยเสริมกำลังขาได้อย่างแท้จริงครับถ้าท่านคิดว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ลองพิมพ์คำว่ามันเทศในคอมเมนต์นะครับมีใครเคยทานมันเทศแล้วรู้สึกขาดีขึ้นแบบคุณลุงสมชายบ้างไหมครับคอมเมนต์เคยทานมาบอกกันหน่อยนะครับส่วนที่2ปลาซาดีนขุมทรัพย์โอเมก้า3สำหรับขา หลายคนอาจมองข้ามปลากระป๋องที่หาซื้อง่ายๆ ในร้านสะดวกซื้อทั่วไปแต่คุณรู้ไหมครับว่ามันคือขุมทรัพย์โอเมก้า3ที่ซ่อนอยู่ซึ่งสามารถช่วยให้ขาของคุณแข็งแรงได้อย่างน่าทึ่งแม้ในวัย90 ปีโอเมก้า3ที่มีอยู่ในปลากระป๋องจะเข้าไปช่วยให้ผนังเซลล์กล้ามเนื้อของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้นเหมือนกับยางรถยนต์ที่เหนียวและทนทานไม่แตกหักง่ายครับ เมื่ออายุมากขึ้นการอักเสบในร่างกายมักจะเพิ่มสูงขึ้นซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กล้ามเนื้อเสื่อมสภาพเร็วแต่โอเมก้า3นี่แหละครับที่จะเข้ามาช่วยลดกระบวนการอักเสบนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพท่านเคยรู้สึกไหมครับว่าขาไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงหรือรู้สึกเกร็งๆอยู่บ่อยๆ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ากล้ามเนื้อของท่านกำลังขาดความยืดหยุ่นและต้องการการบำรุงอย่างเร่งด่วนครับงานวิจัยที่น่าเชื่อถือในประเทศสเปนได้ทำการศึกษาและพบว่าการทานปลากระป๋องเพียง2ครั้งต่อสัปดาห์สามารถช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อต้นขาในผู้สูงอายุได้มากถึง 78% เลยทีเดียวผมมีคนไข้ท่านหนึ่งชื่อคุณยายมาลีอายุ 88 ปีแกเล่าให้ฟังว่าแกทานปลากระป๋องเป็นประจำทุกวันศุกร์และวันเสาร์แกบอกว่าขาของแกแข็งแรงขึ้นมากไม่ค่อยมีอาการปวดเข่าเหมือนเมื่อก่อนเลยครับวิธีการทานที่ผมแนะนำคือให้เลือกปลากระป๋องที่บรรจุในน้ำแร่ธรรมชาติหรือน้ำมันมะกอกนะครับและถ้าเป็นไปได้ทานทั้งก้างเลยยิ่งดี เพราะก้างเล็กๆของปลากระป๋องนั้นเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นเยี่ยมเลยทีเดียว ลองทานปลากระป๋องสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับจะทานกับข้าวสวยร้อนๆหรือจะนำไปใส่ในสลัดผักสดๆก็อร่อยและมีประโยชน์มากครับนี่เป็นวิธีง่ายๆที่ท่านจะได้รับทั้งโอเมก้า 3 วิตามินดีและแคลเซียมในมื้อเดียวครับ ถ้าท่านอยากมีขาที่แข็งแรงเหมือนคุณยายมาลีลองพิมพ์คำว่าขาแข็งแรงในคอมเมนต์นะครับคุณยายมาลีทานปลากระป๋องแล้วท่านล่ะครับเคยทานปลาชนิดไหนแล้วรู้สึกว่าขาดีขึ้นบ้างไหมครับคอมเมนต์ปลาดีมาบอกกันหน่อยนะครับส่วนที่3ถั่วดำบำรุงเลือดบำรุงขา ใครว่าต้องทานแต่เนื้อสัตว์เท่านั้นถึงจะมีกล้ามเนื้อครับวันนี้ผมจะพาคุณไปรู้จักกับถั่วดำพืชธรรมดาที่หลายคนอาจมองข้ามแต่เชื่อไหมครับว่ามันสามารถช่วยให้กล้ามเนื้อขาของคุณดูอ่อนเยาว์ลงได้ถึง 10 ถึง 15 ปี โปรตีนที่มีอยู่ในถั่วดำนั้นไม่เพียงแต่ช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อใหม่เท่านั้น แต่ยังมีสารอาหารที่ช่วยลดการอักเสบภายในกล้ามเนื้อได้อีกด้วย นอกจากนี้ถั่วดำยังมีแป้งทนย่อย ซึ่งเป็นอาหารชั้นยอดของแบคทีเรียดีในลำไส้ของเรา แบคทีเรียเหล่านี้จะผลิตสารที่ช่วยยับยั้งการเสื่อมของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากเมื่อเราอายุมากขึ้นครับ เมื่อเรามีอายุมากขึ้น การดูดซึมสารอาหารบางชนิดของร่างกายอาจลดลง แต่ถั่วดำเป็นตัวช่วยที่ดีเยี่ยมในการชดเชย ส่วนนี้ครับท่านเคยรู้สึกไหมครับว่า ขามีอาการหนักๆ หรือเป็นตะคริวบ่อยๆ อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าร่างกายกำลังขาดแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุสำคัญที่ช่วยในการคลายตัวของกล้ามเนื้อ และถั่วดำก็เป็นแหล่งแมกนีเซียม ชั้นดีเลยทีเดียวครับ งานวิจัยได้แสดงให้เห็นว่าผู้สูงอายุที่ทานถั่วดำเป็นประจำมีมวลกล้ามเนื้อมากกว่าคนทั่วไปถึง 35% ผมมีคนไข้ท่านหนึ่ง ชื่อคุณลุงประเสริฐ อายุ 90 ปี แกทานถั่วดำทุกเย็น แกบอกผมว่าทุกวันนี้แกยังสามารถเดินไปตลาดซื้อของเองได้สบายๆ แถมคุณหมอยังบอกว่ากล้ามเนื้อของแกยังดูแข็งแรงเหมือนคนอายุ 70 กว่าๆเลยครับ วิธีเตรียมถั่วดำให้อร่อยและได้ประโยชน์สูงสุด คือนำถั่วดำไปแช่น้ำทิ้งไว้ข้ามคืน และนำมาต้มกับน้ำสะอาด อาจจะใส่สาหร่ายคอมบูเล็กน้อยเพื่อเพิ่มแร่ธาตุและช่วยให้ย่อยง่ายขึ้นครับ แนะนำให้ทานประมาณครึ่งถ้วยก่อนนอนสัก 4-5 ชั่วโมง เพื่อให้ร่างกายได้ใช้ประโยชน์จากสารอาหารในช่วงกลางคืนครับ ลองเพิ่มถั่วดำในมื้อเย็นของคุณดูนะครับ สัปดาห์ละ 5 ครั้ง แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอนครับ ถั่วดำเป็นแหล่งโปรตีน วิตามิน และแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอกได้อย่างยอดเยี่ยมครับ ถ้าคุณอยากมีกล้ามเนื้อแข็งแรงเหมือนคุณลุงประเสริฐ ลองพิมพ์คำว่าถั่วดำในคอมเมนต์นะครับ คุณเคยทานถั่วดำแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้างไหมครับ คอมเมนต์ดีขึ้น มาแบ่งปันประสบการณ์กันนะครับ ตอนที่ 4 ไข่แดง มหัศจรรย์ฟื้นฟูขา หลายท่านอาจจะเคยได้ยิน หรือเชื่อมาตลอดชีวิตนะครับ ว่าถ้าอยากจะสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงต้องทานแต่ไข่ขาวเท่านั้น ส่วนไข่แดงเป็นของที่ต้องเขี่ยทิ้งไป เพราะมีคอเลสเตอรอลสูง แต่ผมอยากจะบอกความจริงที่สำคัญมากในวันนี้ครับว่า ความเชื่อนั้นอาจทำให้คุณกำลังพลาดสิ่งที่ดีที่สุด ที่ธรรมชาติซ่อนไว้ใน ไข่แดง ไปอย่างน่าเสียดาย เพราะแท้จริงแล้วไข่แดงนี่แหละครับคือกุญแจดอกสำคัญที่จะช่วยฟื้นฟูขาที่เคยอ่อนแรงของคุณให้กลับมาแข็งแรง มีเรี่ยวแรงอีกครั้ง แม้ว่าวันนี้คุณจะอายุ 90 ปี แล้วก็ตาม ในไข่แดงนั้นอุดมไปด้วยโปรตีนคุณภาพ สูงที่ร่างกายนำไปใช้ได้ง่าย และที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือมันมีกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่งที่ชื่อว่าลิวซีน และสารอาหารอีกตัว ที่ชื่อว่าโคลีนสารอาหาร 2 ชนิดนี้เปรียบเสมือนทีมช่างผู้ชำนาญที่ทำงานร่วมกันลิวซีนจะทำหน้าที่เป็นเหมือนสวิตช์ไฟ คอยเปิดสัญญาณให้ร่างกายเริ่มกระบวนการสร้างและซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ส่วนโคลีนจะทำหน้าที่เหมือนสายไฟฟ้าคุณภาพดี ที่ช่วยให้การส่งสัญญาณประสาทจากสมองของเรา เดินทางไปยังกล้ามเนื้อขาได้อย่างรวดเร็วและชัดเจนทำให้ขาทั้งสองข้างเคลื่อนไหวได้ แม่นยำ คล่องแคล่ว และมั่นคง เมื่อเราอายุมากขึ้น สวิตช์เปิดการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายของเราอาจจะเริ่มฝืด หรือทำงานได้ไม่ดีเหมือนเคยทำให้มวลกล้ามเนื้อค่อยๆ สลายตัวไปทีละน้อย นี่คือสาเหตุที่ทำให้ขาของเราอ่อนแรงลง แต่การทานไข่แดงที่มีลิวซีนสูง จะเข้าไปช่วยกระตุ้นสวิตช์ตัวนี้ ให้กลับมาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราทานหลังจากที่ได้ใช้งานขามาแล้ว ไม่ว่าจะจากการเดิน การทำสวน หรือการออกกำลังกายเบาๆ ก็ตาม คุณเคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมครับ อาการที่รู้สึกว่าขาไม่ทำตามที่ใจคิด เหมือนสมองสั่งให้ก้าวไปข้างหน้า แต่ขาเจ้ากรรมกลับก้าวสะดุด หรือบางครั้งก็เกิดอาการล้มลงไปง่ายๆ โดยไม่มีสาเหตุชัดเจน อาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณว่าการสื่อสารระหว่างสมอง และกล้ามเนื้อขาของคุณกำลังมีปัญหา ซึ่งสารโคลีนที่มีอยู่มากมายในไข่แดง จะเข้ามาช่วยบำรุงและปรับปรุงระบบการส่งสัญญาณนี้ให้กลับมาดีขึ้นได้อย่างน่าทึ่ง มีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งยืนยันเรื่องนี้ โดยเขาพบว่าผู้สูงอายุที่ทานไข่ทั้งฟองเป็นประจำทุกวัน วันละ 1 ถึง 2 ฟอง มีอัตราการสังเคราะห์โปรตีนในกล้ามเนื้อขาเพิ่มสูงขึ้นถึง 51% เลยทีเดียวครับ นี่คือตัวเลขที่พิสูจน์ได้ว่าไข่แดงมีพลังในการฟื้นฟูจริงๆ ผมขอเรื่องราวของคุณป้าสมเส คนไข้ของผมท่านหนึ่งมาเล่าให้ฟัง ปัจจุบันคุณป้าอายุ 92 ปีแล้วครับ ท่านเล่าให้ผมฟังด้วย รอยยิ้มสดใสว่าเคล็ดลับความแข็งแรงของท่านง่ายนิดเดียว คือทุกๆ เช้าหลังจากที่ท่านเดินออกกำลังกายเบาๆ รอบหมู่บ้านเสร็จ ท่านจะกลับมาทานไข่ลวก 2 ฟองเสมอ คุณป้าบอกว่า หมอรู้ไหม ตั้งแต่ป้าทำแบบนี้มา ขาของป้ามันแข็งแรงขึ้นมาก จริงๆ เดินเหินก็คล่องแคล่ว ไม่ค่อยเหนื่อยง่ายเหมือนเมื่อก่อนเลย มันรู้สึกเหมือนตัวเองกลับไปเป็นคนอายุ 70 กว่าๆอีกครั้ง ดังนั้นวิธีการทานไข่ที่ผมอยากจะแนะนำเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อขา คือการทานไข่ลวกหรือไข่ดาวน้ำที่ไข่แดงยังเป็นยางมะตูม ไม่สุกจนแข็งเกินไปนะครับ และหัวใจสำคัญที่สุดคือช่วงเวลาครับ ควรทานประมาณ 2 ถึง 3 ฟองภายใน 30 นาทีหลังจากที่คุณออกกำลังกาย หรือทำกิจกรรมที่ต้องใช้ขาเสร็จใหม่ๆ เพราะนั่นคือช่วงเวลาทองที่กล้ามเนื้อของเราเปิดรับสารอาหารเพื่อการซ่อมแซมและเสริมสร้างมากที่สุดครับ ลองปรับเปลี่ยนวิธีการทานไข่ให้ถูกวิธีและถูกเวลาดูนะครับ แล้วคุณจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างที่เกิดขึ้นกับขาของคุณอย่างแน่นอน และขอฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งคือ ไม่ต้องกังวลเรื่องคอเลสเตอรอลอีกต่อไปแล้วนะครับ งานวิจัยสมัยใหม่หลายชิ้นได้ยืนยัน แล้วว่าการทานไข่ทั้งฟองในปริมาณที่พอเหมาะนั้น ไม่ได้ส่งผลเสียต่อสุขภาพหัวใจ แต่กลับเป็นประโยชน์ต่อร่างกายโดยรวมเสียอีกครับ ถ้าคุณอยากมีขาที่แข็งแรง กลับมาเดินเหินได้ อย่างมั่นคงเหมือนคุณป้าสมศรีลองพิมพ์คำว่าไข่แดงในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือถ้าท่านใดเคยทานไข่แล้ว รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ช่วยพิมพ์คำว่าไข่ดี มาแบ่งปันเรื่องราวให้เราฟังด้วยกันนะครับ ส่วนที่ 5 ปลาแซลมอนธรรมชาติ น้ำพุแห่งการบำรุงสำหรับกล้ามเนื้อ หากคุณกำลังมองหาสุดยอดอาหารที่จะช่วยชะลอวัยให้กับกล้ามเนื้อขาของคุณ ให้กลับมาแข็งแรง มีเรี่ยวแรงเหมือนสมัยหนุ่มสาวอีกครั้ง ปลาแซลมอนจากธรรมชาติคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดครับ หลายท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมต้องเป็นปลาแซลมอนธรรมชาติ เรื่องนี้มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ที่น่าทึ่งซ่อนอยู่ครับ ในเนื้อปลาแซลมอนธรรมชาตินั้น มีสารอาหารสำคัญที่ชื่อว่าแอสตาแซนทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลังอย่างยิ่ง มันทำหน้าที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกัน คอยปกป้องเซลล์กล้ามเนื้อของเรา จากการทำลายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นต้นเหตุสำคัญของความเสื่อมและความร่วงโรยตามวัย นอกจากนี้จุดเด่นที่สำคัญมากคือ ปลาแซลมอนธรรมชาติมีปริมาณกรดไขมันโอเมก้า 3 สูงกว่าปลาแซลมอนที่เลี้ยงในฟาร์มถึง 4 เท่าเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าโอเมก้า 3 นี้ไม่เพียงแต่ช่วยลดการอักเสบที่ซ่อนอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกาย แต่ยังเป็นตัวกระตุ้นชั้นดีที่ช่วยให้ร่างกายสร้างมวลกล้ามเนื้อให้แข็งแรง และซ่อมแซมตัวเองได้ดีขึ้น เมื่อเราอายุมากขึ้น ร่างกายของเราจะผลิตสารต่างๆ ที่ช่วยปกป้องกล้ามเนื้อได้น้อยลงไปเรื่อยๆ นี่คือความจริงที่เราต้องยอมรับ แต่ข่าวดีก็คือสารแอสตาแซนทินและโอเมก้า 3 ที่มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ในปลาแซลมอนธรรมชาติ สามารถเข้ามาทำหน้าที่ทดแทนในส่วนที่ร่างกายของเราขาดหายไปได้อย่างสมบูรณ์แบบครับ คุณเคยรู้สึกแบบนี้ไหมครับ อาการที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง รู้สึกว่าขาไม่มีกำลังเหมือนเคย หรือเวลาเดินเหิน ออกกำลังกายเบาๆ แล้วรู้สึกปวดเมื่อยง่าย และใช้เวลาฟื้นตัวนานกว่าปกติ อาการเหล่านี้แหละครับ คือสัญญาณที่บ่งบอกว่ากล้ามเนื้อของเรากำลังต้องการการดูแลเป็นพิเศษ ซึ่งปลาแซลมอนธรรมชาติสามารถเข้ามาช่วยเร่งกระบวนการฟื้นฟู และบรรเทาอาการปวดเมื่อยเหล่านั้นได้อย่างน่าพอใจ มีงานวิจัยที่น่าสนใจชิ้นหนึ่งได้ แสดงให้เห็นผลลัพธ์ที่น่าทึ่งว่าการรับประทานปลาแซลมอนธรรมชาติอย่างสม่ำเสมอ เพียงแค่ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ สามารถช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาได้มากถึง 68% ตัวเลขนี้เทียบเท่ากับการย้อนวัยให้ขาทั้งสองข้างของเรากลับไปแข็งแรงเหมือนเมื่อ 20 หรือ 30 ปีก่อนเลยทีเดียวครับ มันไม่ใช่เรื่องที่น่าเหลือเชื่อเลย ผมขอยกตัวอย่างเรื่องราวของผู้ป่วยท่านหนึ่งของผม คุณสมศักดิ์ดิ ปัจจุบันท่านอายุ 95 ปีแล้ว แต่ท่านยังคงแข็งแรงอย่างน่าทึ่ง เคล็ดลับหนึ่งของท่านคือ การทานปลาแซลมอนธรรมชาติอบสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ไม่เคยขาด ท่านเล่าให้ผมฟังด้วยรอยยิ้มว่า ทุกวันนี้ท่านยังสามารถเดินขึ้นเขาเล็กๆที่อยู่ใกล้บ้านได้ อย่างสบายๆขาของท่านยังคงแข็งแรงและมั่นคงมากจริง ๆ เรื่องราวของคุณสมศักดิ์เป็นเครื่องยืนยันที่มีชีวิตว่า อาหารที่เราเลือกทานนั้นส่งผลต่อร่างกายของเราโดยตรง ดังนั้นหากคุณต้องการเริ่มต้นดูแลกล้ามเนื้อขาของคุณอย่างจริงจัง ขอให้เริ่มจากการเลือกซื้อปลาแซลมอนธรรมชาติ หรือที่มีป้ายเขียนว่า Wild Salmon นะครับ วิธีการปรุงก็ง่ายมาก เพียงแค่นำไปอบ หรืออย่างบนกระทะโดยใช้ไฟอ่อนต่ำและที่สำคัญคือให้ทานพร้อมกับหนังปลา เพราะบริเวณหนังนั้นเป็นแหล่งสะสมของโอเมก้า 3 ที่เข้มข้นที่สุด ปริมาณที่แนะนำคือประมาณ 120 ถึง 180 กรัมต่อมื้อ หรือประมาณ 1 ฝ่ามือ ทานให้ได้สัปดาห์ละ 3 ครั้งครับ ปลาแซลมอนธรรมชาติเป็นเหมือนของขวัญจากธรรมชาติที่มอบสารอาหารที่จำเป็นต่อกล้ามเนื้อมาให้อย่างครบถ้วน ทั้งโปรตีนคุณภาพสูง โอเมก้า 3 วิตามินดี และแอสตาแซนทิน โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปหาซื้ออาหารเสริม ราคาแพงมาทานเพิ่มเติมเลยครับ นี่คือการลงทุนเพื่อสุขภาพที่ง่ายและคุ้มค่าที่สุด อย่าพลาดน้ำพุแห่งความหนุ่มสาวสำหรับกล้ามเนื้อขาของคุณลองหามารับประทานดูนะครับ แล้วคุณจะต้องประหลาดใจกับพละกำลังของขาที่กลับคืนมาอีกครั้ง ถ้าคุณอยากย้อนวัยให้ขากลับมาแข็งแรง ลองพิมพ์คำว่าแซลมอนในช่องแสดงความคิดเห็นนะครับ หรือถ้าท่านใดเคยทานปลาแซลมอนแล้วรู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงขึ้น ช่วยพิมพ์ว่าแซลมอนดีมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆ ท่านอื่นได้ทราบด้วยกันนะครับ